วันนี้ยังคงมีประเด็นร้อนจากคดีที่ดินเขากระโดงครับ กรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ DSI ลงพื้นที่ตรวจสอบ แต่ปัญหาคือ คดียังไม่ได้ถูกยกระดับเป็นคดีพิเศษอย่างเป็นทางการครับ จึงหมายความว่าในทางกฎหมาย DSI ยังไม่มีอำนาจเต็มเหมือนพนักงานสอบสวน การเข้าไปตรวจค้น ซักถาม หรือทำเสมือนสอบสวนผู้ต้องหา อาจถือว่าเกินอำนาจได้ครับ และประชาชนครับ ควรทำอย่างไรได้บ้าง 1. มีสิทธิ์ถามเจ้าหน้าที่ตรงๆ ว่าคดีได้รับมติเป็นคดีพิเศษแล้วหรือยัง 2 ครับ หากถูกซักถามแบบบังคับ สามารถปฏิเสธการตอบได้ 3. เรียกร้องให้มีทนายอยู่ด้วยทุกครั้ง เพื่อคุ้มครองสิทธิ์ และ 4 ครับ หากพบว่ามีการใช้อำนาจเกินขอบเขต สามารถร้องเรียนต่อคณะกรรมการคดีพิเศษ ปปช. หรือผู้ตรวจการแผ่นดินได้ทันทีครับ สิ่งที่สำคัญครับคือ ในระบอบประชาธิปไตย อำนาจรัฐต้องอยู่ใต้กฎหมายเสมอนะครับ และสิทธิของประชาชน คือเกราะป้องกันสูงสุดที่ไม่ควรถูกละเมิดครับ ไม่ว่าภายใต้ข้ออ้างใดๆ